อันนี้หนูไปหาหมออะไรมาคะกินยา
ไม่หนูทำเองนะคะแต่ทีวันนี้มันบวมมากเลยวันนี้แหละ
ไม่กินยา
กินยาแก้อักเสบที่ลุงลงให้มา
หนูกินมากี่วันแล้วฮะ
2 วันแล้ว
แต่
ที่จอยให้มา
หนูจะต้องกินยาให้มันครบนะ จริงๆแล้วการกินยาบางทีหนูจะต้องไปที่ร้านขายยาบอกว่าเป็นแผลประมาณนี้ เขาจะยาแก้อักเสบมันมีหลายตัวนะหนู
ค่ะ
นี่หนูต้องกินยาลดบวมด้วยนะลองถามดู
มันจะเจ็บไหมเนี่ย
ก็เจ็บเหมือนข้างโน้นแหละ
อืม
ถ้าไม่เจ็บคือไม่โดนตัดค่ะ คือไม่เจ็บ
ยังไงคะ
นิดนึง
อ๋อฮะ
อ่ะ 1 2 3
เดี๋ยวนะ
1 2 ลูกเอ้ย
โอ้ย
ดูชิ้นอ่ะ ชิ้นเนี้ย
อ่า เจ็บมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะไม่เจ็บ
อ่ะ ฮะ
เจ็บ
นี่พี่เอ็มก็หยดยาชาตัว 10% แล้วนะ แต่หนูไว้แผลจนมันฉับไง ยัง ยังค่ะลูก เขาตัดประจำแม่น้องผู้ชาย แต่เขามีแผลอย่างนี้เขาก็ไม่กลัว
ไปหาหมอ
ยัง 1 2
โอ้ยเจ็บ
ลูกเอ๋ย อ่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยว คุณลูกเอ๋ย พอหนูโอ๊ยปุ๊บ อ่ะทำไม หืม เดี๋ยว ไม่ใหญ่ได้ไงอยู่ดูสิ ฮะ
โอ้ยเจ็บ
หนูดูของหนูสิ แค่หรอก มันถึงบวมอักเสบดู เอาปิดคลิปให้พี่เลย ทำแผลปิดคลิปเลย